ผมเย็นมันบ่เส้นหนาคือของเฟื่อง
มันหาไว้ หลายกว่าผัวมันเนาะ มันเลยว่าให้ผัวมันไว้อีสาน
บ่ หาได้น้อยได้หลายก็บ่เป็นตาเว้าให้กันดอก
มันนั่น ว่าเดือนละ7-8 หมื่นแต่มันคือได้ส่งมาให้บ้านหน่อยคนบ้านหน่อย มันน่าสิขาดสัก50,000เนาะ
ค่าห้องก็หมื่นกว่าแล้วแหมแม่ เพิ่นมาอยู่ข้างนอกแหม แต่ค่าห้องมันก็เบิดหลายแล้ว
เอาอยู่แต่มันติ
แม่น ค่าเอาไว้กินเจ้าของอีกเดือนละ20,000เอา
ก็ไว้หลายโพดเนาะ ผู้เดียวมันกินหลายคักแน่
มันของบ้านเขามันบ่แม่นคือบ้านเราเดะบัดนี้แม่
บ่คือบ้านเราก็เปรียบใส่กับเงินเรามันก็แพงอยู่
มันก็แพงเป็นหยังเนาะ
มัน 20,000 พู้นเนาะ
อยู่นำ คือจั่งอ้ายบอมเอาไว้ก็เดือนละ20,000คือกันเดะเลาเอาไว้
20,000เงินไทย
คันคิดเป็นเงินไทย เออ เพราะว่าเขาไปซื้อกินอยู่นั่นมันก็เป็นจั่งซั้น สวัสดีค่ะ อยู่ไสคะ อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านค่ะน้องแค มื้อนี้ มาเฮ็ดเล็บจ้ะ เฮ็ดเล็บ เพิ่นเฮ็ดไปเบิดแล้วเหลือเจ้าของ สวัสดีค่ะ บ่ได้ไปทางใดบ่จ้า มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่ ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกลับมาจักตุ่มเสียไปไส บ่ได้สังเกตเบิ่ง สวัสดีทักทายค่ะทุกคน มื้อนี้บ่ได้กินค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดเล็บ <laughs> ของเฟื่องกับของเอื้อยก็สีเดียวกันเดะนั่นแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดเล็บค่ะทุกคน เฮ็ดเล็บ เพลงต่างๆ
มีคนเบิ่งบ่
มีคนหนึ่ง ส่องใหม่ ของเจ้าของคือบ่ตั้ง ตั้งไว้ก็เปิดไว้
มันบ่มีคนเบิ่งเว้ย
เอ้า ของเอื้อยก็บ่มี มีคนสองคนเราก็ตั้งไว้ไปซั้นแหล้ว ของเอื้อยแต่กี้ไลฟ์นำหมู่อาศัย
ใหม่ๆ
มื้อ
แบบ
บ่มีคนเบิ่งดอกใหม่ๆ
นั้นฟังขึ้น แรก มื้อแรกแรกที่เฮ็ดไลฟ์ได้
สวัสดีค่ะ
4 ทุ่มนี่ล่ะ 3 ทุ่ม
ต้องไป โดนๆถึงค่อยมีคนเบิ่งชั่วโมงจึงค่อยขึ้น
4 ทุ่มนี่ล่ะ คนก็เข้าอยู่
มันต้อง มันต้องไลฟ์โดนดู๋
20 คน
เออ ถือว่าคนเข้าเบิ่ง มันต้องเข้าไลฟ์ดู๋ดู๋ ไลฟ์ใหม่ใหม่บ่ค่อยมีคนเบิ่งแหล้ว แล้วแต่จังหวะ
บ่มีคนเบิ่งเลยล่ะใหม่ๆ
ของเอื้อยก็คนสองคน สามคน สี่คน แต่ก็ไลฟ์ไปเรื่อยเรื่อย ไลฟ์เล่นไป สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วทักทายกันได้เด้อค่ะทุกคน วันนี้ทำเล็บดูซิจะออกมาสีอะไร เอาลืมส่งให้ไอ้เฟียงไว้ว่ะ ขึ้นไลฟ์ สวัสดีสามท่านค่ะ ทักทายค่ะ มื้อนี้หมู่พี่สาขึ้นไปบ้านแล้วค่ะทุกคน เข้าไปเบิ่ง อั่น ไลฟ์สดของเขาเจ้าบางช่อง ส่วนมากจะเป็นผู้เฒ่าไลฟ์แหม
เออ ยามมื้อคืนก็มี
แม่น มีแต่ผู้เฒ่า มัก เอื้อยก็เข้าเลื่อนไปเบิ่ง เออ ผู้เฒ่าก็รู้จักมาไลฟ์อันนี้ตั่วล่ะซั้นดอก ห่าลางคนก็ตั้งไว้ซื่อซื่อแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ด
อืมตั้งไว้ซื่อซื่อ
เออ เพิ่นก็ไปเฮ็ดแนวอื่นพู้นน่ะ ก็บ่ได้มานั่งเว้านำ อยู่ในช่องอีกของเอื้อยช่องเก่าเอื้อยน่ะคนเบิ่งหลาย มื้อนั้นเอื้อยขึ้นไลฟ์คนเข้าเบิ่งหลาย เข้ามาแล้วกดไลค์ แชร์ด้วยนะคะทุกคน กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ เจ้าของต้องมีแนวกรองฝุ่น ฝุ่นเข้าดัง
หาเบิ่งอยู่
อืม ยายอ๋อเลาเทิงมีแนวกรองฝุ่นเทิงเลาใช้ผ้าปิดจมูก
แค่ขาไปจมูกหายใจบ่ออก
นั่นแหละเจ้าของก็บ่ชิน อันนี้มันบ่ร้อนคืออันเก่าเนาะ อันเก่าเฮ็ดอันนี้ล่ะ
อิหยัง
แนวขูดเล็บออก แล้วมันก็ออกไวกว่าอันเก่าเห็นบ่
มันแห้งกว่ากัน
อือ อันนั้นน่ะร้อน ถูกหน้าเล็บแล้วร้อน สวัสดีค่ะทุกคน ผมเยแต่กี้ยาวยาวเนาะ ไปตัดนำไอ้เปี้ยงมันตัดให้เยสั้น มื้อนี้ผมเยก็เลยบ่ยาวเป็นจักเที่ย แต่กี้ผมเยบักยาวหนึ่ง ไปเล็มปลายว่าติ แต่ทางนี้ตัดออกให้เราจน <laughs> คือของยายตีบที่แรกผมเลาก็ยาวเดะนั่น มึงตัดออกมาพู้นเดียวอยู่
เอ้าเราบ่ได้บอกตัดเป็นหยังคือตัดของเรา
จักแหล้ว
คิดเงินบ่บัดนี้
คิดตั่ว ก็คิดอยู่ในอันที่เราไปเฮ็ดนั่นล่ะ
ตัดผมให้พร้อมได้ราคาตัดผมพร้อม
แม่น
เอ้าบ่ได้สั่งเนาะ
<laughs> ก็นี่
จำเป็นต้องจ่ายตัวนี้ไปตัดแล้วเดะ
จำเป็นเออ ได้ตัดแล้วเดะ ก็คิดอยู่ในราคาเราไปเฮ็ดนำเขา เขาก็คิดเรา อันนี้นิ้วนี้เป็นเล็บปลอมซะได้บุ
อืม
ข้างนี้เล็บปลอม3นิ้วพู้นน่ะ
มันยาวไป เอาออกอยู่บ่ไม่สิตัด
เอาไป ตัดออกก่อนก็ได้ บ่ทันเอามันออก แต่ว่าอันนี้น่ะยาวเสมอกันแล้วนี่ นิ้วนี้ แต่ว่านิ้วอั่น ไสล่ะ นิ้วชี้บ่ อย่าเพิ่งเอาออกก็ได้เออ
นิ้วชี้มันสั้นอยู่
นิ้วชี้กับนิ้วโป้งมันยังสั้นอยู่
เอานี้ออกเนาะ
อืม สวัสดีค่ะคุณเหมือนฝัน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีที่เข้ามารับชมไลฟ์สด มื้อนี้เฮ็ดเล็บค่ะทุกคน มื้อนี้เฮ็ดเล็บ ถอดลง โอ้ย ปิดประตู นั่งไลฟ์นำกันหลายหลายคน คนจั่งเบิ่ง ไปไลฟ์เป็นกลุ่มกับ อั่น หมู่พี่สาวนั่งไลฟ์กินนั่นกินนี่ นั่งเว้าผู้นั้นเว้านั่นผู้นี้เว้านี่ เขาเจ้าเข้ามาเบิ่งดีดี มาเบิ่งเราเว้าพื้นคน <laughs> สีแดงสดของเจ๊สาเฮ็ดว่างหั้นงามบ่
เชอรี่
มันเป็นแดงสดแม่นบ่
คันมักสีแดง มันก็งาม แต่สำหรับผมบ่มักสีแดง
บ่ได้เบิ่งนิ้วเลาซ้ำเลาไป ที่แรกว่าแม่นเลาสิถ่ายรูป เว้าไปเว้ามาเลาไปอาดลาด
ศูนย์ก่อน
เลาสูนก่อน
บ่เลามาประเทศใด
เกาหลี
เป็นหยังคือสิมา
ครบแท็กไหม
อ๋อ
ว่างหั้นเลาบอกว่าหยังผัวเลาไปต่อสัญญาติ
แม่น
เอาไปต่อสัญญาเนี่ยคือบ่บอกเมีย
ต่อสัญญาหยังคือสิมาบัด
ต้องท่าถามเลา
ไปต่อสัญญาหรือว่าผัวเลาสิ อั่น ถามเฮ็ดงาน อั่น อยู่เทศบาลอิหยังนี่ล่ะ
โอ้ อยู่นี่อบต.
ที่เขาเจ้าว่าจ้าง
อบต.
แต่งวดว่างหั้นนั่น คันยายมาศบ่เข้ายายว่าสิถามอ้ายเฟี้ยงอยู่
เขาไปเฮ็ดหยัง
แต่ว่าไปเป็นกู้ภัย แต่ว่าเฟี้ยงก็สินอนบ่เป็นเวลากู้ภัย มันนอนบ่เป็นเวลามี อั่น คนป่วย อุ๊ย ซุประตูเข้าให้ยายจักคราวแหน่ฝุ่น คนเจ็บคนป่วยแม่นบ่
เขาเจ้าอะ
ก็ได้ไปเดะเฟี้ยง
ได้เงินเดือนเท่าใด
9,000
ได้เงินเดือนอยู่แม่นบ่
ได้เป็นรายเดือน เงินเดือน9,000มีตำแหน่งว่างบ่บุ
มาดออกแล้วบ่
ไผ
มา
บ่ ยายมาศก็เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
เราจะเอาเงินอยู่จั่งใด
บ่หมายถึงว่ามันมีตำแหน่งอื่นว่างบ่บุซั้นดอก เฮ็ดงานอยู่นี่มันก็มั่นคงไง คันแม่นมันมีตำแหน่งว่าง แต่หมู่ อั่น หมู่เอื้อยอิหยังเพิ่นก็เฮ็ดเท่าซุมื้อนี้ เพิ่นก็ยังบ่หนีไปไสจักเที่ย
ถามอีรถแม่
เสียงตู้นี่บ่
แม่น มันทำงาน
มันซ่อมได้บ่ล่ะน่ะ
บ่
อ้าว
แต่ว่าตู้น้ำร้อนมันร้อนอยู่เดะนั่นน่ะ
บ่บอกติขายซื่อๆ ขายของห้างติบัดนี้
ก็บ่ทันได้เอามันไปขาย ก็ว่าตู้น้ำร้อนมันใช้ บอกผู้ใดเอาไปใช้ก็บ่ใช้ เอาไป แต่ว่าน้ำเย็นมันบ่เย็น แต่ว่าน้ำร้อนมันร้อนอยู่จั่งซี้นะ อย่าไป อั่น ยืดนำเลางวดว่างหั้น ผมเอื้อยขาดแหม ขาดหัวจุกเลยแหม
เป็นนำหยัง
บ่รู้ นี่ยังบ่ทันอันนี้อยู่นี่เห็นบ่หม้องเทิงเทิง
โอ้ ของเพิ่นก็ขาดเดะ
เออ เพิ่นเฮ็ด
ตั้งแต่รอบพู้นล่ะ แต่โดนโดนพู้นล่ะ
นั่นล่ะมันขาด
ของเพิ่นขาดหัวก็ยาวออกมาเนี่ย
เอื้อยก็เลยมีความ
เพิ่นก็เลยคิดว่า เอ้า มันเป็นนำ อั่น
เพิ่นหนีบมันหัก
ผมหรือเป็นนำน้ำยาเพิ่นซั้น
เป็นนำน้ำยา ผมเรามันบ่ได้เสียเดะอยู่ข้างบนน่ะ เออ คันเป็นหม้องปลายมันแตกปลายจั่งซี้ก็ยังว่าไปอย่าง แต่อันนี้ผมเราอยู่ข้างบนแหม เอื้อยก็เลยว่าเอื้อยจะไปเฮ็ดร้านเอง เอื้อยมัดผมซื้อเซรั่มมาใส่อย่างดี
ร้านอิหยังน้ออยู่หนองบัว เฮ็ดอยู่ในบ้านนี่ล่ะ ร้านใหญ่อยู่เดะ คนเข้าดีดี
อืม
เห็นใน TikTok แล้ว
บ่ เอื้อยอยากไปเฮ็ดวอลลุ่ม ยืดโคนดัดปลาย ผมบางไง ผมเอื้อยบาง ไปจั่งซั้นมันสิได้ทรงผมหนาแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ
อย่าให้มันดัดแรง อย่าให้มันดัดหลายเกลียว วอลลุ่ม
เป็นหยัง
เอาแต่ปลาย มันดัดหลายเกลียวมันคือผู้เฒ่า
เออ ก็ดัดแต่ปลาย เทิงเทิงเอื้อยก็สิให้มันตรงคือเก่า
จักสองม้วนก็พอ
เอื้อย อั่น สาเลาบอกเอื้อยไปดัดทรงผมอีปามี่เห็นบ่
โอ้
เลาว่าเอื้อยเฮ็ดเป็นตาเฮ็ดคือว่าซั้น เอื้อยก็เลย โอ้ คันเอื้อยจ่อยจ่อยน่ะ มันก็สิแม่นอยู่ เฮ็ดอันนี้มันก็เป็นตามั่นใจแม่นบ่
คันมันคือเขาติ
เออ อันนี้เจ้าของอ้วนตุ๊ปูอยู่สิไปเฮ็ดทรงผมนั้น แฮ่งสิเป็นคือสิงโตนี่ตั่ว
ของเลาจักสิได้ไปยามใดบุพี่แอม
เป็นหยัง
ท่าวีซาออกว่าซั้น ไปอิสราเอลแหม
อืม เดี๋ยวก็ว่าเขาต้องการคน
ไปเฮ็ดงานอั่น อิหยังเกาะ ห้าง
มันสิรุ่นเดียวกันกับผัวไอ้นิ่มล่ะซั้น เขาไปเฮ็ดงานห้าง
ไปเฮ็ดงานห้าง
เขาว่าคนหลาย200กว่าคน ผัวไอ้นิ่มแล่นกับผัวไอ้นาลีแล่นก็งานห้าง 280,000
สอบเอา
หึ
สอบ
เขาได้สอบพร้อมเหรอ
สอบสัมภาษณ์
บ่
เว้าภาษาอังกฤษ
เอ้า คือได้สอบวะ แต่ผัวไอ้นิ่ม
จั่งว่าอยู่เอ้าไปบริษัทมึงได้สอบอยู่ติซั้นเดะ
เอ้าแต่ผัวไอ้นิ่มไปคือบ่ได้ว่าสอบเฟื่อง
ของเลาของเลาได้สอบ
วีซาออกแล้วเดะ
ได้สอบสัมภาษณ์
วีซาออกแล้วเหลือแต่มื้อนัดมื้อบินซื่อซื่อ
มันคนละบริษัทมั้ง
เออ มาเฮ็ดเล็บมันอยากนอนอีหลีตั่วหนิ <laughs> ตามม้อยม้อยเข้า
โอ้ ลม
อยู่นาลมจั่งซี้ล่ะ ยามหน้าหนาวแท้แท้หั้งอยู่ทางนอกก็บ่ได้
หนาวติ
อือ
เลาว่าคือสิแม่นปีหน้าพู้นล่ะว่าซั้น
ปีหน้าก็อีกบ่โดน เลาว่า อั่น อยากไปหาผัวแล้วคิดฮอดผัว เบื่อหน้าลูกว่าซั้นเลาว่า <laughs> ลองเบิ่งแหล้วอยู่บ้านเอาลูกผู้เดียวเมื่อยแท้เดะ
แม่เลาก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดเดะ
นั่นแหล้ว
เลาสิเอาแต่อีผู้หญิง บักผู้ชายเลาบ่อันนี้ปานใด เลาชังพ่อมัน
อืม
ชังพ่อมันแล้วชังหลานน่ะแหม
เนาะ เด็กน้อยมันบ่รู้เรื่องนำเดะ
แฮ่งเอาไว้นำยาย เทิงสองคนแฮ่ง
จักสิเป็นจั่งใดติบัดนี้
เทิงหลาน หลานเลาอีก ลูกน้องชายเลาก็เป็นแบบว่า เป็นคนเก็บกด
บ่
บักน้อง บักลูกของลูก ของน้องเลาอะ
น้องชาย
แม่น เป็นคนเก็บกด
มันบ่มีความอบอุ่นนำพ่อนำแม่
มันสิแบบว่า มันสิมักทำร้ายคนอื่นแหม
โอ้ นั่นล่ะเด็กน้อยมันขาดความอบอุ่น
มันสิเป็นแบบว่าคันหมู่มันเฮ็ดหยังผิดใจได้มีแต่มันสิไปตีเขา
นั่นล่ะ มันขาดความอบอุ่น มันบ่มีพ่อแม่อยู่นำมาสอนมันไง
ข้อยเลยว่า โอ้ อันตรายเดะนี่ซั้นดอก
อันตรายนั่นแหล้ว เพราะว่าเด็กน้อยมันขาดความอบอุ่นไงมันบ่มีพ่อมีแม่
พาไปหาหมอเด้อซั้นดอก แล้วคันหลานเลาน่ะอยู่นำเลาบ่ได้เลย แบบว่ามันบ่อยู่นำเลย
อืม
เพราะว่าแม่มันด่ามัน
อืม ยายนอนหลับนี่จากหลานนะ ทุกคน เดี๋ยวจะไปขึ้นไลฟ์อีกช่องหนึ่งนะคะ จะไปขึ้นไลฟ์อยู่ช่องสาวอีสานบ้านนาพาจวดนะคะ ช่องนี้ไม่มีคนดู ช่องนี้มีนานๆมาที เดี๋ยวจะไปขึ้นไลฟ์ช่องนั้นนะคะ ช่องนี้มันเงียบมากเลย ไปติดตามช่องนั้นต่อนะคะ